ค่ะก็สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรื่องที่เราก็จะมาเรียนกันก็คือจะเป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ข้อมูลชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์นะคะ นักเรียนคิดว่าเราควรที่จะเปิดเผยในสื่อสังคมออนไลน์หรือไม่ ในส่วนนี้นะคะคิดว่าไม่น่าจะนำมาเปิดเผยในสื่อสังคมออนไลน์ถูกไหมคะ เพราะว่า เมื่อเรามีการเปิดเผยไปแล้วเนี่ยข้อมูลของเราก็จะกลายเป็นสาธารณะ ทีนี้มันอาจจะเกิด สร้างความเดือดร้อนให้กับเราได้นะคะ 2นะคะแชร์รหัสผ่านของอีเมลให้เพื่อนสนิทเพื่อป้องกันการลืมรหัสผ่าน อันนี้นะคะการแชร์รหัสผ่านเนี่ยถือว่าไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งเลย เพราะว่า สมมติถ้าเราให้รหัสผ่านกับใครไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าใช้ระบบของเราได้ เขาอาจจะนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี หรือมีความประสงค์ร้ายกับเราได้นะคะ ก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา ต่อไปนะคะ ออกจากระบบเมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะ อันนี้สำคัญมากเลย เวลานักเรียนไปร้านคอมพิวเตอร์นะคะ Facebook อีเมล หรือ LINE นะคะ ทุกครั้งที่เราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะเนี่ย เราควรที่จะออกจากระบบทุกครั้ง เพราะว่าเราไม่ทราบว่าหลังจากที่เราใช้เนี่ย แล้วเราไม่ได้ออกจากระบบ อาจจะมีใครบางคนเนี่ยค่ะ เขามาใช้ต่อเราหรือเขาอาจจะเข้าสู่ระบบของเราได้นะคะ ก็คือเหมือนกับการที่มีการแฮ็ก Facebook นะคะ แฮ็ก LINE นั่นเองนะคะ ความปลอดภัยของระบบสารสนเทศนะคะ ก็จะเป็นนโยบายนะคะ ขั้นตอนการปฏิบัติและมาตรการทางเทคนิคที่นำมาใช้ป้องกัน การใช้งานจากบุคคลภายนอกนะคะ ที่จะมาทำการขโมยหรือทำความเสียหายต่อเทคโนโลยีสารสนเทศเหล่านั้นเอง โดยภัยคุกคามต่อเทคโนโลยีสารสนเทศแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ แบบแรกจะเป็นภัยคุกคามต่อฮาร์ดแวร์นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ภัยคุกคามต่อซอฟต์แวร์นะคะ ก็คือเป็นการแฮ็กนะคะ แฮ็ก Facebook เอ่ย แฮ็ก LINE เอ่ยนะคะ ที่เราเคยเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ รวมไปถึงการคุกคามต่อระบบเครือข่ายสื่อสาร และภัยคุกคามต่อข้อมูลนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะที่มีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึงการสนับสนุน การดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดวิธีการใหม่ๆขึ้นมาในการจัดเก็บข้อมูล อย่างเช่นในด้านของข่าวสาร ความรู้ การส่งผ่านการสื่อสารสารสนเทศ การเข้าถึงและการรับนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นการสร้างสังคมและอุตสาหกรรมด้านสารสนเทศ และการจัดการสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเขาได้มีการแบ่งออกเป็น 3 แบบด้วยกัน แบบแรกจะเป็นการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยา อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะว่าการคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยาเนี่ยอย่างเช่น เป็นข้อความนะคะที่อาจจะส่งมาจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โดยเนื้อหาข้อความก็อาจจะเป็นในด้านของการยั่วยุนะคะ หรือว่าเป็นการที่กระตุ้นความโลภของเรานะคะ อย่างเช่นยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับเงิน 10 ล้านบาทนะ เราก็เริ่มอยากได้ถูกไหมคะ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนมาอย่างเช่นว่าเนี่ยแค่คุณไปซื้อบัตร ที่เซเว่น1,000 บาท ก็จะทำให้ได้รับเงิน 10 ล้านแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะเชื่อไหม แบบเราแลกเงินแค่1,000เดียวได้กลับมาเป็น 10 ล้าน อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการใช้จิตวิทยา ก็คือเป็นการยั่วยุหรือหลอกล่อเนี่ยให้เราได้เห็นแบบเงินนะคะ เราก็อยากได้ ก็คือเห็นได้ถึงความโลภนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น การส่งต่อข้อมูลที่อาจจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ได้นะคะ เป็นการ เนี่ยอย่างเช่นอันนี้เหมือนกับว่าเป็นการให้เราส่งต่อข้อมูลนะคะ บอกว่ามีเด็กเสียชีวิตนะ ถ้าไม่ทำอาจจะตายได้ จะต้องส่งต่อมากกว่า 20 คนนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการคุกคามในลักษณะของเนื้อหา มีการส่งเนื้อหามา ซึ่งเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นเท็จก็ได้ หรือเป็นการใส่ร้ายนะคะ ดูหมิ่นนะคะ บุคคล ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อไปการคุกคามโดยใช้โปรแกรม การคุกคามโดยใช้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นะคะ ก็มันจะมีหลากหลายประเภท มาดูประเภทแรกกันนะคะ ประเภทแรกจะเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะได้ยินมาตลอด ไม่ว่าสมมุติ คอมพิวเตอร์ของเราช้า หรือคอมพิวเตอร์ของเรามีปัญหา เราก็จะบอกว่าอ้าวเป็นไวรัส มีไวรัสคอมพิวเตอร์อยู่ ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายรูปแบบ ตัวแรกที่หลักๆเลยที่เราเจอกันบ่อยก็จะเป็นตัวไวรัสคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะ ซึ่งเจ้าตัวไวรัสคอมพิวเตอร์จะเป็นโปรแกรมที่เขียนด้วยเจตนาร้าย อาจทำให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดความรำคาญ สามารถแพร่กระจายเมื่อมีการเปิดใช้งานไฟล์นั่นเอง เห็นไหมคะว่าเวลาเราไปห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเนี่ย มันก็จะมีข้อความว่าห้ามดาวน์โหลดไฟล์ลงในคอมพิวเตอร์ เพราะว่าด้วยส่วนตัวเองเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าไฟล์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีการ แถมไวรัสแนบเข้ามา พอเราโหลดมาปุ๊บเราติดตั้งเนี่ยไวรัสก็อาจจะเกิดการทำงานทำให้คอมพิวเตอร์ของเราล่าช้าหรือไฟล์เหล่านั้นอาจจะเสียหายได้นะคะ ต่อไปหนอนคอมพิวเตอร์นะคะ หรือเรียกว่า worm เจ้าตัวหนอนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือแพร่กระจายโดยไม่ผ่านการใช้งานของผู้ใช้ มันจะสามารถที่จะคัดลอกกระจายตัวมันเองเนี่ยข้ามเครือข่าย ซึ่งมันสามารถที่จะทำลายข้อมูลสร้างความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์นะคะ รวมไปถึงทำให้คอมพิวเตอร์หยุดทำงานได้เลยเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างความเสียหายอย่างมาก ต่อไปประตูกลนะคะ ประตูกลเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเปิดช่องโหว่ ตามชื่อของเจ้าตัวนี้เลย เพื่อให้ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถเข้าไปคุกคามระบบสารสนเทศได้ ผู้ประสงค์ดีอย่างเช่นพวกแฮกเกอร์แบบนี้ค่ะ ที่เขามีการเข้าไปนะคะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยได้รับความเสียหายได้ ต่อไปม้าโทรจัน อันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายกับโปรแกรมทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันจะหลอกลวงให้ผู้ใช้ติดตั้งและเรียกใช้งาน แต่เมื่อไหร่ที่เราเรียกใช้งานแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มสร้างปัญหาต่างๆนะคะ ตามที่คนที่กำหนดเขียนม้าโทรจันนี้ขึ้นมา อย่างเช่นการทำลายข้อมูลนั่นเองค่ะ โปรแกรมดักจับข้อมูลหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า spyware spy ก็คือย่อมาจากสายลับนั่นเอง มันจะเข้ามาดักจับข้อมูล ขโมยข้อมูลของผู้ใช้ระหว่างการใช้งานคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ระเบิดเวลานะคะเป็นโปรแกรมอันตรายนะที่จะเริ่มทำงานโดยจะมีตัวกระตุ้นบางอย่างเข้ามา หรือจะมีการกำหนดเงื่อนไขว่าสมมติถ้าคนคนนี้คลิกตัวเนี้ยมันก็จะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็คือเป็นตัวกระตุ้นนั่นเอง อย่างเช่น การแอบส่งข้อมูลไปยังเครื่องอื่น สมมุติว่าเราอาจจะไปกดกล่องข้อความนะคะ ที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เจ้าตัวระเบิดเวลาเนี่ยทำงาน ข้อมูลเหล่านั้นก็จะส่งไปยังเครื่องอื่น หรือเป็นการลบไฟล์ข้อมูลนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคุกคามนะคะ โดยใช้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์นั่นเอง ในส่วนนี้จะมีอยู่ในใบงานนะคะ นักเรียนลองศึกษาดีๆนะคะ สถานการณ์ก็คือนักเรียนเห็นเพื่อนนำเสนอข้อมูลของผู้อื่นทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ แล้วนักเรียนแชร์ต่อโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูล นักเรียนคิดว่ามีผลกระทบต่อตัวนักเรียนเพื่อนและผู้เสียหายหรือไม่ และนักเรียนมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดดังกล่าวได้อย่างไร สมมุติว่าเราเนี่ยเห็นเพื่อนเนี่ยแชร์ข่าวแชร์ต่อๆมา ซึ่งอาจจะเป็นความจริงหรือไม่ได้เป็นความจริงก็ได้ แต่สมมุติถ้ามันไม่ใช่ความจริง มันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวเราเพื่อนและผู้เสียหายก็ได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติมันมีข่าวลวง นักเรียนเนี่ยก็เห็นเพื่อนแชร์ต่อ เราก็ไปแชร์กับเพื่อนด้วย ซึ่ง ข่าวเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดมีผู้เสียหายขึ้นมา เราก็อาจจะ เดือดร้อนไปตามๆกันนั่นเอง ดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะแชร์ข่าวหรือแชร์ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในสื่อโซเชียลเนี่ยควรจะมีการตรวจสอบแหล่งที่มาให้ดีก่อน ก่อนที่จะแชร์ เพื่อป้องกันการผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ ทีนี้รูปแบบการป้องกันภัยคุกคามเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบก็คือแบบแรกจะเป็นการตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้รู้ อะไรบ้างที่ผู้ใช้รู้ อย่างเช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ ชื่อนามสกุล นั่นคือสิ่งที่ผู้ใช้รู้ ต่อไปตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มีอะไรบ้าง 1 โทรศัพท์มือถือ 2 บัตรประชาชน 3 ใบขับขี่ อะไรก็แล้วแต่ที่ว่า เราสามารถป้องกันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ อะไรบ้างล่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ สมัยนี้โทรศัพท์ของเรามีการสแกน อะไรลูกสแกนใบหน้า สแกนนิ้วนะคะ ก็คือเป็นการตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งกับผู้ใช้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยว เมื่อนักเรียนนะคะได้ศึกษาวิดีโอส่วนนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมีการอธิบายนะคะ การทำใบงานนะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนได้ติดตามและทำใบงานด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในตอนที่ 2 นั่นเองค่ะ